ตักใส่จานได้เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับหน้าตา อันนี้ใส่ไปเลยครับ และเดี๋ยวนะครับ แบบนี้นะครับ ตักพริกแกงกี้นะครับ ตักออกครับผมนี่ครับ ให้ดูครับสีสันครับเป็นไงครับ ครับ แล้วก็ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมโหดูเป็นไงครับ หน้าตาครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำกับข้าวนะครับ ให้นานาได้รับชมกันนะครับ มีนานานะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าผมไปตกปลาตะเพียน ที่คลองชนเนี่ยครับ ได้ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็ตัวใหญ่นะครับ ก็เลือกเอาไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นนะครับ แต่วันนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับ ที่นานาถามเข้ามานะครับ ไซส์นะครับประมาณนี้ครับ อันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ2นิ้วนะครับ ไซส์อย่างนี้นะครับน้าบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ทำได้หลายเมนูนะครับ เมนูแต่ละเมนูก็อย่างเช่นผัดกะเพราลาบนะครับ แช่น้ำปลาทอดแกงอะไรก็ได้หมดนะครับ แต่วันนี้ <coughs> ผมจะเอาไซส์เนี่ยครับ ไซส์เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูครับผมนี่ครับทำเรียบร้อยนะครับ ไซส์ประมาณ2นิ้วนะครับ ตัวสวยๆนะครับ เอามาทำเมนูนะครับ ที่ชื่อว่า ทอดปลาเห็ดนะครับ หรือ ที่เรียกกันทั่วไปนะครับ ที่นานาคุ้นหูเลยก็จะเป็น ทอดมันนั่นเองนะครับ แต่สุพรรณบ้านผมนะครับ เรียกทอดปลาเห็ดนะครับ ก็ที่อื่นเรียกอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แต่สุพรรณบ้านผมเรียกทอดปลาเห็ดนะครับ แต่ถ้าแถวราชบุรีที่ผมทำงานอยู่ที่นี่นะครับ เขาจะเรียกว่าทอดมันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ขั้นตอนนะครับ และวิธีการนะครับที่ผมจะทำนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับตะเพียนไซส์นี้นะครับเนี่ยครับเนื้อเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นตะเพียนแดงนะครับปลาที่จะมาทำวันนี้เป็นตะเพียนแดงนะครับกระแห่แก้มช้ำนะครับก็เนื้อเยอะนะครับเพราะปลาอ้วนมากครับยังกับปลาบ่อกุ้งเลยครับผม ก็เดี๋ยวผมจะตัดหัวนะครับ ตัดหัวทิ้งนะครับ ให้เหลือแต่ตัวนะครับ แล้วสับให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปโขลกกับพริกแกงนะครับ เดี๋ยวรอดูครับผมขั้นตอนการทำครับรอติดตามครับ ว่าฝีมือจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับทำกับข้าวบ้านๆนะครับ ตามภาษาเด็กหอนะครับมาทำงานอยู่ห้องพักก็เหมือนอยู่หอครับ เดี๋ยวรอดูครับผม อ่ะโอเคนะครับผมจะเอาปลาขึ้นมานะครับ แล้วทำการนะครับ ตัดหัวออกนะครับ ถามว่าหัว ใช้ได้ไหมหัวก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำทอดมันเนี้ยครับ หรือทอดปลาเห็ดนั่นเองนะครับ ถ้าเราสับหัวปนไปด้วยนะครับ มันเวลาเรากินนะครับ มันจะกอดแกดนะครับ มันก็จะพาเราไม่อร่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสับหัวออกนะครับ แล้วก็ ตัดครีบข้างหลังนะครับ ที่แข็งๆตรงนี้ออกครับ แค่นั้นนะครับ และที่เหลือนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสับนะครับ สับเลยครับ สับทั้งตัวเลยนะครับ สับแบบนี้นะครับ เพราะว่า ก้างตรงกลางของเขานะครับ เป็นก้างที่อ่อนนะครับ สับได้ทั้งตัวเลยครับ และเขาดีกว่าปลาตะเพียนขาวนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีก้างแฉกครับ กินง่ายครับ เนื้อเน้นๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูครับ ขอสับก่อนครับ แบบนี้นะครับ หางก็แล้วแต่นะนะครับ เอาออกก็ได้ครับนี่ครับ เอาออกก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวค่อยสับเพิ่มนะครับ เอาแค่ ให้เขา เละๆหน่อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยสับให้ละเอียดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตัดหัวปลาก่อนแล้วกันครับ นี่นะครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับ ปลาเยอะครับ ผมหาง่ายครับ นี่ครับ ตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ ตัดคลิปหลังก็ได้ครับ ตัดคลิปหลังหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดคลิปหลังหน่อย แบบนี้นะครับ ตัดหางออกนิดนึง เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ตัดแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สัก จนหมดนี่เลยครับ แล้วเดี๋ยวค่อยสับนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือปลาที่เรา ตัดหัวนะครับ แล้วก็ตัดครีบหลังออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาห้ำนะครับ แต่เดี๋ยวห้ำทีละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเก็บไปที่เดิมนะครับ เต็มเขียงครับ เดี๋ยวทำแบบบ้านๆเลยนะครับทำให้นานาได้ชมกันนะครับ สับง่ายนะครับไม่ยากนะครับ เพราะว่าปลาตะเพียน เนื้อ เยอะนะครับ แล้วก็กระดูกก้างอ่อนมากนะครับ อันนี้นะครับคือปลานะครับทั้งหมดนะครับของเรานะครับ ประมาณสัก15ตัวกับ20ตัวนะครับ สับ ขอหยาบๆอย่างนี้หมดแล้วนะครับ ผมก็มาสับใหม่นะครับ เอาให้ละเอียดเลยนะครับ เหมือนหมูสับเลยนะครับ สับเนื้อปลามาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็เนื้อนี่ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ละเอียดยังกับปลาบดใช้เครื่องบดเลยนะครับ แต่เราใช้มือสับนะครับ รสชาติจะละมุนกว่าครับผม ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะไปตำพริกแกงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาปลาตรงนี้ครับ ไปตำปนกับพริกแกงทีนะครับ โอเคนะครับ ตักใส่จานได้เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับหน้าตาอย่างนี้นะครับปลาตะเพียนนะครับ เราเนรมิตมาแล้วนะครับ สับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปตำกับพริกแกงต่อนะครับ ผม โหแบบนี้นะครับ เอาไปทำอะไรก็ได้ครับ ผัดกะเพราก็ได้ลาบก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปแกงก็ได้นะครับทำแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดมันนะครับ หรือสุพรรณบ้านผมเรียกว่าทอดปลาเห็ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอดูครับผม อ่ะโอเคนะครับ นี่คือพริกแกงนะครับ ก็ไม่ได้ตำให้ดูนะครับนาน่าหลายท่านคงจะตำกันเป็นทุกคนแล้วนะครับ ก็ ตำสักครู่นี้นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพริกตรงนี้เป็นพริกที่เผ็ดนะครับ ก็ตำแล้วเอาออกมาให้นานาได้ชมนะครับครกผมก็บ้านๆนะครับ เป็นครกดินนะครับ ถ้าตำแรงมากก็ แตกได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่ห้องพักนี้นะครับ เราไม่มีครกหินนะครับ ก็ใช้แค่นี้นะครับ เอาแค่ ใช้ได้นะครับ อันไหนใช้ได้ก็ใช้อันนั้นนะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะใส่อันนี้นะครับ ลงไปในครกนะครับพริกแกงที่ตำเมื่อกี้นี้แหละครับ เอาลงไปในครกนะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลานะครับ เนื้อปลานะครับ เดี๋ยวใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตำนะครับตำปนกับพริกแกงนะครับ ให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่พริกแกงเยอะๆได้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เดี๋ยวใส่เพิ่มนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของเนื้อปลานะครับ ที่เราเอาไปโขลก นะครับ ปนกับพริกแกงนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับได้ที่แล้วนะครับ สีสันก็ สดใสนะครับ นี่ครับ และต่อไปนะครับ เราจะปรุงรสนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ นี่ครับ หยองไปแบบนี้เลยครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ผม แล้วก็ตามด้วย ผงชูรสครับ นิดหน่อยนะครับ ใส่จากถุงนะครับ ผมไม่ได้ใช้ช้อนตักนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยครับกลัวหกโอเคครับ แบบนี้นะครับ พอครับผม แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ และเดี๋ยวเรา ไม่ต้องตำนะครับ แค่ใช้ครกนะครับ คนๆนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เขาเข้ากันนะครับ แล้วก็ตักออกได้เลยครับผม โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเราจะตักออกนะครับ ใช้ช้อนที่ตักพริกแกงที่นะครับตักออกครับผมนี่ครับให้ดูครับสีสันครับเป็นไงครับ สีสันสดใสนะครับ นี่ครับผมตักออกเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป ทำเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็ทอดนะครับเหมือนทอดมันเลยครับผม โอ้นี่ครับผมสีสันเป็นไงครับ สดใสนะครับผมเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเตรียมกระทะนะครับตั้งไฟเลยนะครับใส่น้ำมันก่อนเลยครับผมกระทะแห้งเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำมันเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่เจ้าทอดมันหรือปลาเห็ดนะครับตัวนี้นะครับ ลงไปนะครับ ปั้นอย่างนี้นะครับเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ บางๆก็ได้ครับผมเขาจะได้สุกไวๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองกลับดูนะครับ น่าจะเหลืองแล้วครับ นี่ครับผมโอ้ดูเป็นไงครับหน้าตาครับ นี่ครับโอ้ยสีสวยครับ ตักขึ้นได้เลยครับผม นี่ครับให้สะเด็ดน้ำมันสักครู่นะครับ นี่ครับผมจะปั้นนะครับเป็นแผ่นๆแบนๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับเป็นแบนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาลงไปทอดนะครับ นี่ครับกลับได้เลยนะครับสุกไวนะครับ เขาจะสุกไวครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ้าเมนู ที่บ้านผมเรียกว่าทอดปลาเห็ดนะครับแต่โดยทั่วไปก็เรียกว่าทอดมันนะครับหรือที่อื่นเรียกยังไงผมก็ไม่รู้นะครับคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับผม ก็เมนูง่ายๆนะครับกับข้าวบ้านๆนะครับ กับเมนูปลานะครับตกปลาชอบกินปลานะครับแล้วก็ชอบทำปลานะครับผมก็นี่ครับสีสันครับนี่ครับเรียบร้อยครับผมเป็นไงครับ ใช้ได้ครับผมหอมมากครับเดี๋ยวชิมก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผมนี่ครับกินกับข้าวก็ได้ครับกินเล่นก็ได้ครับนี่ครับโหใบกะเพราครับ หอมมากครับแล้วก็ นุ่มครับ รู้สึกได้เลยว่านุ่มครับ อร่อยครับ สุดยอดครับเมนูนี้ครับผมก็ปลาตะเพียนนะครับที่ตกมานะครับ ทำได้หลายเมนูนะครับ จะสับให้ละเอียดแบบนี้เอาไปผัดกะเพราก็ได้นะครับเอาไปลาบเอาไปแกงได้หมดเลยนะครับตัวใหญ่หน่อยก็ เอาไปแกงเป็นตัวก็ได้นะครับผัดพริกแกงเอาไปทอดน้ำปลาอะไรโหได้เยอะครับหลายเมนูบางคนก็เอาไปทำปลาส้มนะครับต้มเค็มต้มเปรี้ยวหวานอะไรก็ได้เยอะนะครับหลายเมนูนะครับกับเมนูปลาตะเพียนนะครับเดี๋ยว เมนูหน้านะครับ ผมตกสลิดครับเดี๋ยวมาทำเมนูเกี่ยวกับสลิดให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยนะครับทีละเมนูนะครับกับข้าวที่เราตกเนี่ยครับโหดัดแปลงนะครับได้หลายเมนูเลยนะครับน่าทานมากนะครับเมนูปลานะครับก็ประหยัดไปได้อีกหนึ่งมื้อนะครับไม่ต้องไปซื้อกินนะครับ ก็เอากับข้าวที่เราหาได้ตกได้ครับเอามาทำกับข้าวกินเองนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ